แค่ขออื่นวิ่งคือถึงเธอไม่ให้รู้ตัว สื่อไปห่างตาขวา I love you ได้แต่แอบรักผ่านคา ละคร
คือหนูอะ งงตอนที่รูปมันขึ้นมามากว่าแบบคืออยู่ดีๆรูปมันก็ขึ้นมาทุกคนแล้วคือหนูอะกำลังพูดคือหนูอยากพูดถึงเพลงนี้มากว่าเพลงนี้มีประวัติกับรุ่น5มากก็คือ Saikou ka yo มีประวัติกับรุ่น5เรื่องมีอยู่ว่าช่วงที่แบบเราจะเดบิวต์กันใช่ปะคือปีที่แล้วเรากำลังจะใกล้เดบิวต์กันและทีนี้เราก็แบบเหมือนอยากรู้ว่าเพลงเดบิวต์เรามันคือเพลงอะไรก็เลยเหมือนแบบพยายามสืบพยายามถามว่าพี่มันเป็นเพลงอะไรหรอคือหนูจำไม่ได้แล้วว่าไปถามมาจากใครน่าจะ AR มั้งแบบอ๋อไม่ตอนนั้น Borderless ใช่ไหมมันทุกครั้งที่จะมีซิงใหม่เขาจะมีรองเท้ามาให้ลองทุกคนก็คือแบบจะมีรองเท้ามาวางอยู่ในห้องกินข้าวแล้วก็จะถ่ายลงกลุ่มมาแล้วก็บอกว่าลองรองเท้าแล้วก็เมนไซส์มาให้ด้วยนะอะไรเงี้ยแต่จะไม่บอกว่าเป็นรองเท้าเพลงอะไรหรือรองเท้าของอะไรอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็จะแบบ random ขึ้นมาคือตอนนั้นเข้ามาแรกๆก็ไม่รู้ไงว่าอ๋ออันนี้มันคือถ้ามีรองเท้ามาให้ลองคือซิงเกิลใหม่อะไรเงี้ยใช่ตอนนั้นก็มีรองเท้ามาให้ลองก็มีรองเท้า Borderless มาให้ลองก่อนแล้วก็เหมือนมีรองเท้ามีลายตัวเนี่ยแหละรองเท้าเดบิวต์เหมือนให้ Gen 5มาลองให้ Gen 5มาลองรองเท้าแล้วรองเท้าคนนั้นมันก็เป็นรองเท้าบูทที่มี glitter วิงวิงมีรองเท้าที่เป็นแบบว่ารองเท้ามีแต่ตัวทุกคนนึกภาพว่าที่มันจะเป็นแบบบูทข้อสั้นๆแล้วก็มี glitter วิงวิงและทีนี้เราก็หลังจากที่เห็นรองเท้าเราก็มาเริ่มสืบกันว่าเพลงอะไรทำไมรองเท้าเป็นอย่างนี้แล้วก็คุยกับผู้เชี่ยวชาญ expert ก็คือน้องน้ำมนต์ก็คือตอนนั้นก็ถามน้ำมนต์ว่าปกติชุดเซมแบบเพลงอ่ะมันจะเหมือน original ไหมคือมันจะเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะน้ำมนต์บอกว่าส่วนใหญ่จะค่อนข้างคล้ายคลึงตามเดิมอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเรามาหากันไหมว่าเพลงไหนที่รองเท้าหน้าตาอย่างงี้ดูจะเป็นไปได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็หาหาหาก็ไปเจอ Saikou ka yo หรือตอนนั้นไม่มีใครมา spoil อะไรสักอย่างว่าแบบเป็นเพลงนี้แน่นอนหรืออะไรสักอย่างคือมันจะมี candidate เพลงรองเท้าวิงวิงอยู่ประมาณ 2-3 เพลงหนูจำไม่ได้แล้วมันจะมีเพลง candidate ที่แบบว่ามีรองเท้าวิงวิงแล้วก็เพลง candidate ที่ได้ข่าวแว่วๆมาประมาณ3เพลง 3-4 เพลงอะไรแบบนี้รวมกันแล้ว Saikou ka yo ก็คือเป็นหนึ่งในเพลงนั้นแล้วคือพวกเราเคาะกันว่าเป็นเพลงนี้เว้ยเพราะว่าแบบมันดูใช่อ่ะมันดูถูกต้องมันดูแบบมันดูสนุกอะไรอย่างงี้แต่สรุปก็คือไม่ใช่ก็คือพลิกโผเลยมิได้ตัวไม่ได้อยู่ในนั้นด้วยซ้ำ นักสืบ Gen 5คือตอนนั้นแบบพยายามสืบมากว่าเพลงอะไรชีให้มนใช่ชีให้มนเขาแบบวิเคราะห์วิแคะเมื่อวานนี้เล่าตอนแบบว่าประกาศเซมเสร็จใช่ป่ะแล้วคือหนูอ่ะก็รู้ว่าแม่หนูไม่ดูไม่เช็คอะไรทั้งนั้นอ่ะหนูก็เลยส่งไปให้แม่ดูแล้วก็บอกว่า ว่าหนูก็เขียนส่งไปแล้วหนูก็เขียนแค่ว้าวแล้วแม่ก็ถามว่าคือหนูก็เลยบอกว่าเอ้ยติดเซมซิงใหม่แล้วก็ได้เป็น center เพลงรองด้วยอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็บอกว่าดีคือแค่นี้คำเดียวดีหนูก็เลยแบบอะไรงงแล้วทีนี้หนูก็เข้าไปส่องเฟซแม่หนูแม่หนูไม่แชร์โพสต์ประกาศเซมบัสึหนูก็เลยพิมพ์ไปบอกว่าทำไมแม่ไม่แชร์โพสต์หนู แม่ก็เลยบอกต้องแชร์ด้วยเหรอ หนูก็เลยบอกว่า เอ้า ก็นิดนึง เขาก็เลยเข้าไปแชร์ แม่หนูก็เลยเข้าไปแชร์โพสสรุปน้ำมนต์เก่งซิง20ถูกประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ถูกก็คือน้ำมนต์เก่งว่า MasakanoConfession แล้วก็ center เป็นเจลลี่ ใช่ แต่ว่าอาจจะเก่งเซมบัสแบบแบบผิดไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็คือเก่งมากชิไฮมนเลิศมากชิไฮมนเลิศมาก แต่คือหนูอะรู้ตั้งแต่แบบเพลงขึ้นมาว่าแบบถ้าเป็นเพลงนี้ยังไงก็ต้องเป็นเจลลี่ขึ้นหน้าเจลลี่ลอยขึ้นมาเลยแล้วหนูก็แบบหันไปมองเจลลี่เนี่ยหนูรู้สึกว่ายังไงก็ต้องเป็นเจลลี่แน่นอน ไม่มีทางจะเป็นคนอื่นไปได้นียติเซมใช่คือแบบคือเอ้ยขอพูดถึงนีญ่าหน่อยละกันนะแบบไม่อยากจะชมเยอะหรอกแต่ว่าทักไป congrats มาก็คือมันอะพูดมาตลอดว่าแบบแบบรู้สึกว่าอย่างเดียวที่แบบอยากได้อะไรเงี้ยก็คือแบบอยากติดเซมแบบอยากติดเซมสักครั้งอะไรเงี้ยเพราะเหมือนมันก็แบบยังไม่เคยติดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูก็รู้สึกว่าแบบให้กำลังใจว่าสักวันหนึ่งก็ต้องติดอยู่แล้วคือนีญ่ามันต้องติดอยู่แล้วอะไรเงี้ยสำหรับหนูนะแล้วน้องมันก็ตั้งใจมากคือมันตั้งใจมากๆแบบเรียกว่าอะไรมันเต็มที่ในแบบความที่มันจะทำได้แล้วอะหมายถึงว่ามันต้องไปเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตั้งแต่แบบ6 โมงเช้าแล้วก็ต้องมาซ้อมตอนเย็นต่อแล้วก็ต้องแบบกลับบ้านตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วก็ต้องตื่นไปเรียนเงี้ยหนูรู้สึกว่าน้องมันเต็ม max ในแบบความสามารถที่มันทำได้แล้วก็คือไม่สามารถที่จะซ้อมยันแบบตีสามตีสี่ได้แต่มันก็คือทำเต็มที่ในแบบที่มันยังแบบพักผ่อนร่างกายไหวได้แล้วนึกออกไหมทุกคนคือมันเต็มที่มากหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นเด็กที่ตั้งใจมากๆแบบตั้งใจมากๆจริงๆคือมันเก่งขึ้นมาเยอะมากมากๆหนูก็เลยแบบทักไปบอกมันว่าเก่งขึ้นมาเยอะแล้วแบบว่าดีใจด้วยที่แบบได้รับโอกาสนี้ก็อยากให้แบบทำโอกาสครั้งนี้ได้แบบดีๆเต็มที่จะได้มีโอกาสครั้งต่อๆไปเข้ามาเยอะคือดีใจกับน้องมากแบบดีใจมากจริงๆรู้สึกว่าเติบโตขึ้นเยอะมาก1 ปีแล้วอะคือตอนที่แบบนี้ได้แล้วมันจะพูดแล้วคือหนูจะร้องไห้เพราะหนูรู้ว่ามันเป็นแบบสิ่งเดียวที่น้องมันอยากได้นึกออกปะแบบคือเหมือนมันก็อยากพิสูจน์ว่าแบบมันทำได้อะไรเงี้ยก็แบบโอ้ได้แบบได้แล้วอะไรเงี้ยดีใจกับน้องมากๆคือหนูอะไม่มีนึกถึงเลยว่าหนูจะได้เป็น center เพราะว่าตอนแรกอะหนูอะกลัวมากว่าจะไม่มีชื่อหนูจริงๆแบบกูหนูกลัวมากแบบคือหนูอะอุ๊ยหนูไม่อยากพูดอะไรซึ้งๆเพราะหนูพิมพ์ไปแล้วไงหนูคือหนูไม่อยากมาพูดในไลฟ์เพราะว่าหนูกลัวว่าหนูจะแบบเสียน้ำตาซิงเกิลนี้นะหนูว่าหนูต้องกินยาบำรุงกระดูกแล้วก็ต้องใส่สนับเข่าล็อกข้อเข่าแล้วก็กินแคลเซียมคือแต่ละเพลงคือหนูกระโดดอยู่อย่างนั้นกระโดดทำไมใช่ก็คือจริงๆงานที่อยากพูดก็คือแบบหนูแอบรู้สึกว่าตั้งแต่หนูเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ได้เดบิวต์แล้วก็ได้ติดสกินันดาใช่ไหมได้แบบเป็น front mem แล้วก็ได้ติดกินแฟนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นช่วงที่ได้ทำงานอย่างต่อเนื่องมาเยอะมากๆแบบไม่เคยมีช่วงที่รู้สึกว่าไม่ได้เจอทุกคนเลยแบบมีช่วงคือได้เจอทุกคนตลอดเวลาแบบพักมากสุดไม่ได้เจอกันแบบ2 อาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอกันแล้วก็รู้สึกว่าได้ทำงานเยอะมากๆแบบได้คุยได้แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วพอมา ถึง Color Con อะไรเงี้ยแบบถึง GE อะไรอย่างงี้ก็จริงๆคือหนูดีใจนะแบบที่หนูแบบได้อยู่ Under ใช่ไหมหนูดีใจมากที่แบบได้ทำงานกับพี่ๆ Under ทุกคนแต่ว่าก็เลยเข้าใจในความแตกต่างที่แบบเซมัสึกับ Under มันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเข้าใจโอกาสในการทำงานที่แบบเข้ามาอะไรเงี้ยแบบเข้าใจว่ามันสำคัญยังไงแล้วก็มันมีผลยังไงในถึงกับความรู้สึกอะไรเงี้ยขนาดหนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบพวกแบบไม่คิดมากไม่ได้คิดอะไรแล้วก็แบบค่อนข้างจะหนูรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างจะ positive อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าแบบขนาดตัวหนูยังรู้สึกอะไรเงี้ยหนูก็เข้าใจแบบทุกๆคนเลยแบบเข้าใจมากๆแล้วก็เลยแบบแอบรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้นอกจากแค่แบบถ้ามีโอกาสให้ได้เจอก็มีโอกาสให้ได้ทำอะไรก็ต้องทำให้เต็มที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบถ้าได้ทำอะไรก็ต้องทำให้เต็มที่แบบไม่ว่าจะมีสอบให้ขึ้น theater หรือทำแบบมีให้ไปไหนหรือแบบงานที่แบบคนนี้ไม่ว่างไปหรืออะไรเงี้ยคนนี้แบบหาแลกคิวอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบเราก็ยังแบบรู้สึกว่าอยากจะทำตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเข้าใจมากๆแล้วหนูก็เลยกลายเป็นกลัวไปเลยแบบพอรู้สึกว่าซิงเกิลนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยคือทุกคนอาจจะรู้สึกว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูอะซ้อมเยอะแต่มันกลายเป็นว่าแบบเป็นงานที่ได้ขึ้นเวทีได้โชว์แต่ว่าไม่ได้คุยกับทุกคนแบบไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยหนูไปออกรถโชว์มาแค่ครั้งเดียวนะคือครั้งแรกของ Color Con เลยก็คือตอนที่ไปพิษณุโลกใช่ไหมหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปอีกเลยก็เลยแบบค่อนข้างที่จะรู้สึกเล็กๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบหวั่นใจมากว่าถ้าซิงเกิลนี้ไม่ติดอีกก็จะแบบไม่ได้เจอทุกคนอีกหรือเปล่ารู้สึกไงเซ่เป็น center ครั้งแรก ดีใจแต่หนูไม่คิดเลยแบบหนูคือหนูอะไม่รู้จะพูดอะไรบนเวทีแล้วคือลงมาทุกคนก็พูดว่าทำไมหนูพูดน้อยจังอะไรเงี้ยหนูก็แบบคือหนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไรจริงๆเพราะว่าช็อกแอบแบบไม่คิดเพราะว่าจากที่แบบยังไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะติดเซมไหมอะไรเงี้ยมันข้ามไปอีกขั้นหนึ่งแล้วคือหนูก็เลยแบบ แต่ว่าดีใจมากที่ได้ติดกับมิชาด้วยคือช่วงนี้รู้สึกว่าตั้งแต่แบบทำโจฮัตสึใช่ไหมรู้สึกว่าความสัมพันธ์หนูกับมิชาค่อนข้างแบบเป็นไปในทางที่ดีคือไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่ามิชาอาจจะไม่ได้อยากคุยกับหนูแต่หนูอยากคุยกับมิชาไงหนูก็แบบพยายามแบบคุยกับมิชานี้ใช่ไหมแล้วน้องก็น่ารักมากหนูก็รู้สึกว่าดีใจมากที่แบบได้ทำงานกับมิชาอีกแล้ว Saikoukayo จะมีชุดเซมไหมคือหนูไม่รู้เลยแต่คิดว่าไม่น่านะหนูไม่ค่อยรู้ทำไมเซมเพลงเราใช้ชุดเดียวกับเพลงหลักหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนเลือกหนูไม่ได้เป็นเบื้องหลังนะคะก็หนูเข้าใจความรู้สึกทุกคนแต่ว่าการที่แบบถ้าทุกคนมีคำถามอะไรในใจทุกคนไปถามกับทางอื่นถ้ามาถาม member ก็คือจะตอบว่าอะไรดีหนูก็ไม่รู้จะตอบอะไรเพราะว่าก็ไม่ได้แบบเป็นคนเลือกอะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบเพลงรุ่น6คือเป็นเพลงที่หนูเขียนลงใบเลือกตั้งอะทุกคนนึกออกปะแล้วคือตอนนั้นตลกมากตรงที่แบบอยู่กัน3คนว่ามีพี่หลิงแล้วมีหนูมีแจลลี่แล้วแบบ ทุกคนเขียนเพลงนี้อะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.